เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ กลับมาเจอกันทุกวันกับรายการ Big Talk Big Story นะครับ โดยทีมข่าว PostToday ผมคุณวิษณุและก็คุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง ก็จะผลัดเปลี่ยนกันมานั่งพูดคุยเล่าข่าวสาร ที่เกิดขึ้นในรอบวันที่น่าสนใจนะครับ มาเล่าสู่กันฟังให้กับแฟนเพจได้รับทราบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมก็อยู่กับคุณวิษณุนุ่นทองนะครับ ผู้ เป็นหัวหน้าข่าวการเมืองของ PostToday นะฮะแต่อยู่ด้านนอกนะครับ ทักทายกันทางเสียงผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เทคโนโลยีทันสมัย สวัสดีครับคุณวิษณุ
ครับ สวัสดีครับแฟนเพจ PostToday และก็คุณสมชายครับ
ครับ วันนี้ มีหลายเรื่องนะฮะที่น่าสนใจที่สภาเองก็
ครับ
มีการอภิปรายกันอยู่ แต่ว่าเป็นการอภิปรายโดยไม่ลงมตินะฮะ หลายเรื่อง
เขาเรียกว่าเสนอแนะ
ครับ
ปัญหาเศรษฐกิจทางการเมืองนะแล้วก็บรรยากาศก็ดูเดือดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีการชูนิ้ว3นิ้วฝ่ายค้านนะฮะไล่พลเอกประยุทธ์นะฮะแล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องปัญหาการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ล้มเหลว แต่ว่าทางรัฐบาลเองก็พยายามจะชี้แจงโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ก็ชี้แจง
ครับ
ว่า ได้พยายามจะแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นความคืบหน้าก็ยังไม่จบหรอกครับ คืนนี้ก็น่าจะ
วันหนึ่งนะวันนี้
ดึกๆนิดนึงฮะดึกๆนิดนึงครับ
ทั้งวัน อาจจะเลิกดึกๆหน่อยนะฮะแต่ว่าก็อภิปรายก็มีการตอบกันไปแต่ว่าไม่มีการลงมติแต่อย่างใดนะครับพูดถึง
ครับ เขาเรียกว่ามันเป็นการอะไรอ่ะ
คือทำตามรัฐธรรมนูญ
เพิ่มความ มันก็ให้เห็นถึงความเร่าร้อนทางการเมืองเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ฝ่ายค้านก็พยายามจะชี้จุดบกพร่องของรัฐบาล
อืม
ในขณะที่รัฐบาลเองก็บอกว่าก็มีแนวทางในการแก้ไขนะครับสภาเนี่ยถ้ามันมีประเด็นต่างๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องร้อนแรงเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ พูดถึงที่คุณวิษณุบอกเรื่องชู3นิ้วกลางสภาเมื่อกี้เนี่ยสักครู่นี้ตอนเช้าเขาชูกันในสภาแต่ตอนบ่ายๆอย่างที่เราตั้งเรื่องใหญ่ที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ
ครับ
ที่แถวธรรมศาสตร์ตึกโดมก็มีการชู3นิ้วเหมือนกันวันนี้ฮะคุณวิษณุ
ครับ
เป็นการชู3นิ้วของ
ครับ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์นะฮะ ก็อย่างที่รู้กันอยู่ความจริงแล้วกลุ่มนี้คือกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมใช่ไหมฮะ นำโดยนางสาวปนัสยา
ครับ
สิทธิจิรวัฒน์กุลหรือลุงนะฮะแล้วก็คุณผลิตชิวารักษ์หรือแพนกวินนะครับรวมถึง คุณภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้ระยองอย่างที่เราคุ้นชื่อกันอยู่นะฮะวันนี้พวกเขาเนี่ยก็
ครับ
นัด แถลงใหญ่ ในการ คือบอกรายละเอียดในการจัดกิจกรรมการชุมนุมใหญ่ที่ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วคือในวันที่19กันยายนที่จะถึงนี้แหละฮะคุณวิษณุ
ครับก็คือว่าจริงๆแล้วม็อบนักศึกษาเนี่ยก็ มีการเคลื่อนไหวใหญ่กันมาในช่วง ก่อนจะหยุดไป ในช่วงเดือนกันยา
ครับ
แล้วก็นัดใหญ่จริงๆชุมนุมใหญ่จริงๆคือในวันที่19กันยายนนะครับ
คือว่าครั้งนี้ให
ก็วันนี้ก็เป็นการแถลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ญ่ที่สุดใช่ไหม ถ้าเรามองถึงการชุมนุมที่ผ่านๆมาเนี่ย
คืออย่างนี้คือ19กันยาเนี่ยแน่นอนว่าเพราะเขาพักมา ระยะหนึ่งนะครับ
ครับ
หลังจากมีโควิดหลังจากหยุดโควิดก็มีการชุมนุมที่ท้องสนามหลวงนะครับเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็ประกาศว่าจะ มาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขายื่น3ข้อเสนอเรียกร้องไป
ครับ
นะครับ แล้วก็วันที่19กันยานี้ก็คือจริงๆก็คือเป็นม็อบนักศึกษาแต่ไม่ได้ใช้ชื่อว่า ประชาชนปลดแอกนะครับแต่นี่เป็น
ครับ
ม็อบนักศึกษาซึ่งก็แน่นอนนำโดยคุณเพนกวินทีนี้เพนกวินเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มธรรมศาสตร์เนี่ย
คุณลุง
คุณรุ้งเนี่ย ก็แน่นอนว่าประกาศรอบนี้ก็คือว่า ก็ถือว่า จะ ยกระดับขึ้นมานะเป็นการ
ครับ
เคลื่อนไหว ค้างคืนนะ บอกว่าเหมือนปลุกเลยนะตอนนี้ประกาศเหมือนปลุกระดม
คือ ครับ
นิดหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้คือพยายามปลุกมาพอสมควรแล้วหมายถึงว่าปลุกให้คนมาร่วมชุมนุมกันนะฮะคือปลุกให้
ก็มีการปลูกผ่านเฟซผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหลายนี่แหละ
ผ่านเฟซมาอยู่แล้วครับ ว่าจะ ปักหลัก ชุมนุมกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วถ้าคนเยอะ ก็อาจจะเข้ามาที่สนามหลวง
ครับ
นะวันนี้ก็พูดชัดเจนคำพูดการแถลงวันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคุณสมใจ
อ่ะ ครับคือถ้าไปฟังคำพูดของคุณลุงนี่นะฮะก็ยืนยันว่าจะชุมนุมแบบปักหลักค้างคืนนะครับก่อนที่จะเดินขบวนในวันรุ่งขึ้นนะครับไปที่ทำเนียบแล้วก็ใช้ชื่อการชุมนุมในครั้งนี้ว่า19กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรนะฮะโดยเรียกระดมพลตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะฮะของวันที่ 19 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครั้งนี้จัดที่ท่าพระจันทร์แล้วก็คุณลุงบอกว่าเหตุที่เลือก ใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยก็เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีสัญลักษณ์ของขบวนการประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานนะฮะจนถือว่าเป็นป้อมปราการของประชาธิปไตยนะฮะ คุณพลิตหรือว่าแพนกวินก็กล่าวเสริมนะครับในการชุมนุมครั้งนี้บอกว่าหากมีผู้เข้าร่วมชุมนุมมากนะครับจนพื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยแออัดก็อาจจะมีการเคลื่อนขบวนเข้าไปใช้พื้นที่สนามหลวงนะฮะ ซึ่งสนามหลวงเนี่ยถือเป็นพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนสามารถใช้ในการจัดการชุมนุมหรือทำกิจกรรมต่างๆมาโดยตลอดจึงถือว่าเป็นการยึดสนามหลวงคืนจากประชาชนไปในตัวนะฮะ นอกจากนี้ยังอาจจะมีการปิดถนนลาดดำเนินกลางตั้งแต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับไปจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อใช้เป็นพื้นที่ศิลปะ ทำเป็นถนนคนเดินแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆซึ่งรายละเอียดเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับส่วนการชุมนุมเนี่ย คุณแพนกวินบอกว่ามีโอกาสปักหลักมากกว่า1คืนนะฮะ ถ้ามากกว่า1คืนเนี่ยก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยและขณะที่บนเวทีก็จะมีการประกาศจุดยืนในทุกเรื่องรวมถึงเรื่องสถาบันนะฮะนี่ก็คือคำประกาศ
ครับ เนี่ยครับประเด็นเรื่องสถาบันเนี่ยแหละครับทำให้
ครับ
เป็นการชุมนุมครั้งนี้คือถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
แน่นอนว่าที่ธรรมศาสตร์นะครับก่อนหน้านี้ก็ เป็นการจุดประเด็นมาแล้วครั้งนี้ ก็แน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้ ถูกนำมาขยายผลอยู่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นในวันที่19กันยายนซึ่งจริงๆก็คือตรงกับวันรัฐประหารคุณทักษิณเหมือนกันนะครับแล้วก็จะยึดเอาวันที่19กันยายน มาที่ธรรมศาสตร์
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ ประเด็นก็คือหลายคนก็จับตามองตรงนี้แล้วมันจะตรงนี้แหละครับว่ามันจะ เป็นยังไง คือประเด็นวันที่19เนี่ยมันคือประเด็นมันเป็นประเด็นร้อนน่ะและก็มีความอ่อนไหวทั้งอาจจะมีการว่าเกิดรัฐประหารหรือเปล่าหรืออะไรยังไงมีการจับตามองตรงนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็การชุมนุมตรงนี้จะมีคนมา
ครับ อ่า
ขนาดไหนยังไงแล้วก็
มากน้อยแค่ไหนนะฮะ
มันเป็นจุดอ่อนไหวได้ทั้งนั้นแหละครับยิ่งการชุมนุม
คือหลายเรื่อง ครับมีจุดอ่อนไหวหลายเรื่องใช่
ค้างคืน
การค้างคืนเนี่ย
ยิ่ง
มันก็ทำให้ยากต่อการควบคุมเหมือนกันนะถ้าคนมากๆใช่ไหม ถ้าเรา
คือถ้าดูตามนี้นะม็อบนี้ก็แน่นอนว่าเป็นม็อบที่
ย้อน ครับ
เป็นม็อบนักศึกษา
ยังเด็ก ยังเด็กอยู่นะฮะ
โอกาสที่จะ ค้างคืนเนี่ยมันแล้วก็โอกาสที่จะมีเขาเรียกกาดเกิดต่างๆแทบไม่มีครับเพราะผมไป
ครับ
ดูการชุมนุมเมื่อครั้งที่ผ่านมาของ
ที่อนุสาวรีย์ใช่ไหม
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยก็ไม่มีครับ
ครับ
กาดไม่มีแน่นอน
คือต่างคนต่างมาต่างคนต่างมาเสร็จ
ฉะนั้นโอกาส ที่ มือที่สามหรืออะไรต่างๆแทรกแซงก็มีอยู่สูงอยู่แล้ว
ครับ
งานนี้ครับเพราะว่า ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องดำเนินการในการที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน
ครับ
คือถ้าอยู่ในธรรมศาสตร์เนี่ยแน่นอนนะครับอาจจะไม่มีปัญหาอะไร
พอเป็นพื้นที่ปิดนะ
นะเพราะว่า เพราะเป็นพื้นที่ที่ปิดแล้วก็แต่ว่าผมเชื่อว่าการชุมนุมของนักศึกษาในรอบนี้ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยยังไงก็ล้นแน่นอนเพราะธรรมศาสตร์พื้นที่แคบมากนะเดี๋ยวนี้
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่ จะ ใช้เป็นที่ชุมนุมได้เลยด้วยซ้ำไปเพราะสถานที่แคบแต่ว่า
อืม ครับ
ทางม็อบเองก็คงจะ กางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมแผนไว้คือว่าแน่นอนต้องล้นมาอยู่ที่
ครับ ข้างนอกธรรมศาสตร์ไปถึงราชดำเนิน
ก็คือที่สนามหลวง
แต่ว่าที่สนามหลวงเนี่ยถ้าเราดูกันมานานแล้วนะพื้นที่สนามหลวงเนี่ยไม่มีการใช้พื้นที่จัดชุมนุมทางการเมืองมานานมากแล้วนะคุณวิษณุ
แล้วก็อาจ ครับ
แต่ครั้งเนี้ยมีการประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าพื้นที่ มันไม่พอแล้วคนเยอะ เป้าหมายแรกเนี่ยคือสนามหลวง ที่เขาจะประกาศใช้เป็นที่ชุมนุมแล้วก็ค้างคืนด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนไหวอะไรได้ไหมฮะ
ครับ ครับ คือทางตำรวจเองเขาก็ประกาศนะ เขาก็ประกาศว่าไม่ได้ห้ามเลยห้ามเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สนามหลวงเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงเป็นภูมิทัศน์อยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่ที่ ไม่ใช่ว่าใครจะไปใช้ได้ง่ายไกลเพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยพื้นที่ของสนามหลวงเนี่ยมันกลายเป็น โบราณสถานนะตำรวจว่าอย่างนั้นนะ
ครับพื้นที่ปิดไปแล้วทุกวันนี้
ก็มีเวลาปิดเปิดไม่ใช่ใครจะเข้าไปเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยก็
ครับ ทุกวันนี้ถ้าใครผ่านไปแถวสนามหลวงก็จะเห็นว่ารอบๆสนามหลวงเนี่ยฮะก็ มีประตูกั้นรั้วรอบขอบชิดถนนเส้นกลาง
ครับ
เดิมคนจะเข้าเอาขับรถเข้าไปจอดแล้วไปนั่ง ชมนกชมไม้ไปชมวิวทิวทัศน์ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะถือว่าเป็นพื้นที่ปิดแต่ว่าการที่คุณแพนกวินประกาศจะไปใช้พื้นที่ตรงเนี้ย มันก็ยิ่งทำให้เกิดความตึงเครียดมากพอสมควรระหว่างเจ้าหน้าที่ด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้คุณวิษณุ
ก็แน่นอนแหละครับว่า ตรงนี้ถ้าสมมติว่าคนเยอะแล้ว
ครับ
ไปบุกที่สนามหลวงนะครับคือเข้าไป ใช้พื้นที่สนามหลวง ชุมนุมแน่นอนก็อาจจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ถ้าดูตามนี้นะ
ครับ
แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแล้วครับเพราะว่าสัญลักษณ์ในช่วงที่ผ่านมา สนามหลวงเนี่ยกลายเป็นที่ปราศัยทางการเมืองเป็นจุดพีคสุดของการเมืองในการปราศัยพระเขาเรียกว่าปาร์คไฮปาร์คอะไรต่างๆในอดีตที่ผ่านมา
ครับ ไฮปาร์คจุดสุดท้ายก็ต้องใช้สนามหลวงใช่ไหมสมัยก่อนถ้ามีการเลือกตั้งใหญ่ๆเนี่ยฮะใช่ไหม
แต่ว่าระยะหลังก็แน่นอนนะครับว่าพอมีการปรับปรุงมี การไม่ให้คนพเนจรไปอยู่อะไรต่างๆก็
ครับ
หลังจากนั้นก็ใช้เป็นที่เขาเรียกว่า เป็นพื้นที่ปิด
เป็นพื้นที่ปิด
นะครับ ใช้ประกอบพระราชพิธีต่างๆ
ใช้ใน พิธีสำคัญของประเทศนะฮะแต่ว่าถ้าฟังคุณเพนกวินเนี่ยคุณเพนกวินบอกว่าเราจะใช้สิทธิ์
ครับ
ของประชาชนที่มีมานานแล้วคือการใช้สนามหลวงในการชุมนุมและทำกิจกรรมต่างๆยืนยันว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญจึงไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใช้สนามหลวง ขณะที่พื้นที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเราก็ยึดคำพูดของอธิการบดีก็คืออดีตอธิการบดีก็คืออาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ว่าธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วต่อให้ผู้บริหารชุดปัจจุบันยึดคำพูดนี้หรือไม่เนี่ยแต่นักศึกษาก็จะยึดมั่นคำพูดนี้นะฮะถ้าผู้บริหารไม่ให้ใช้สถานที่เราก็จะไปยึดธรรมศาสตร์เพื่อคืนให้ประชาชนคล้ายๆกับสนามหลวงเหมือนกัน
ครับ
นี่คุณแพนกวินบอกอย่างนี้นะ
ก็ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าการชุมนุมครั้งนี้ตรงกับสัญลักษณ์ของการยึดอำนาจต่อต้านการยึดอำนาจคือ19 กันยาซึ่ง
ครับ
วันนั้นพลเอกสนธิบุญยรัตกลินนะครับยึดอำนาจจาก คุณทักษิณชินวัตรไป
ครับ
นะครับแล้วก็ มาใช้ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ประกาศจะ ขยายพื้นที่ไปยึดสนามหลวงแล้วก็
ใช่
จะค้างคืนที่นั่นแล้วก็จะ
วันรุ่งขึ้น
เช้าก็อาจจะมาที่
ที่ทำเนียบ
คือจุดตรงนี้การชุมนุมวันที่19เนี่ยอย่างที่เราพูดไปข้างต้นครับว่าเป็นจุดอ่อนไหวอันหนึ่งที่ทุกคนจับตามอง ว่า มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เอกอาจจะมีการให้ใช้อ้างเหตุของการ ยึดอำนาจก็เป็นได้นะครับเพราะมันจุดอ่อนไหวจริงๆต้องดูว่าประชาชน จะมากันมากน้อยแค่ไหนต่างๆมันล้วนเป็นปัจจัยทั้งสิ้นนะ
ครับ
เป็นจุดที่อย่างที่บอกนะครับว่าพอเป็นพื้นที่ที่ ม็อบเองก็ไม่มีการ์ดหรือเป็นม็อบ นักศึกษาใครมาก็ได้ทุกอย่างไม่มีการจัดระเบียบอะไรต่างๆ
ครับ
เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องดูแลกันเองอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่ ก็น่าห่วงใยอยู่เหมือนกันว่าการชุมนุมวันที่19นี้ยิ่งค้างคืนอีกเนี่ยก็เป็นหน้าที่หลักของตำรวจและรัฐบาลที่จะต้องดูแล ให้ ไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นไม่ให้มีมือที่สามเข้าไปสร้างสถานการณ์อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องดู
ครับ คือโอกาสตรงนี้มันเป็นไปได้หมดใช่ไหมฮะ ในเรื่องสร้างสถานการณ์
คือแน่นอนแล้วผมว่าก่อนถึงวันที่19เนี่ย มันก็ต้องเป็นประเด็นที่ร้อนแรงสำหรับการชุมนุมในครั้งนี้นะ
ครับ
ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเดี๋ยวอาจจะต้องมาแถลงประเด็นสำคัญนะในการที่จะต้อง ดูแลหรือมีมาตรการในการควบคุมดูแลไม่ให้ให้การชุมนุมเนี่ยเป็นไปยังไงให้มันไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นหรืออะไรต่างๆและขณะเดียวกันประเด็นที่จะต้อง
ทางตำรวจเอง ทางตำรวจเองก็เตรียมพร้อมนะทางตำรวจเองเขาก็พยายามเตรียมกำลังกันอยู่
ประเด็นเนี่ยมันก็จะโหมนะประเด็นเหล่านี้มันก็จะโหมมากเรื่องสถาบันก็ดีเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นจุดอ่อนไหวทั้งหลายเนี่ยก็จะพุ่งมา
ครับ
พูดจากันผมว่าหลังจากนี้ไปก็น่าจะถูกโฟกัสมากนะครับสำหรับม็อบที่จะประกาศ ลุยในวันที่19นี้แล้วก็ ดูไทม์ไลน์แล้วก็เป็นสิ่งที่ เราเรียกว่ายกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับในการที่จะไปอย่างนั้นเพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยหลังจากที่ม็อบพัก หยุดพักมานานพอสมควรแล้วก็มีการดำเนินกิจการไปที่โน่นที่นี่ต่างๆเหมือนอุ่นเครื่องเอาไว้แต่ครั้งนี้เป็นการยกระดับค้างคืนนะเป็นการ test ม็อบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ ประกอบกับเรื่องของรัฐธรรมนูญก็ดีอะไรต่างๆก็ดีที่วันนี้ที่
ที่สภาใช่ไหม
ทางม็อบเองเขายื่นมาแล้วถูกไหมครับว่า 3ข้อแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืมครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการไม่
ยุบสภา
ยุบสภาและการคุกคามนี้การแก้ไขรัฐธรรม
ไม่ กดขี่ข่มเหงประชาชน สามข้อหลัก
ก็ 3ข้อนี้3ข้อนี้ก็ มีแนวโน้มไม่เห็นภาพที่ชัดเจน
ๆอืม
รัฐบาลเองก็ไม่ได้ พูดว่าจะ แก้รัฐธรรมนูญยังไง
ครับ
ก็ไปใช้มติของวิปรัฐบาล พอไปใช้มติของวิปรัฐบาลก็เกิดปัญหาขึ้นนะอย่างมีการล้มญัตติ ของพรรคก้าวไกล
ครับ
ก็มีสสรัฐบาลเข้าไปโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ก็เกือบ10 กว่าคนไปยื่นทำให้
ครับ 16คน
มีการยื่นแก้ไข ยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เกี่ยวกับเรื่องปิดสวิตช์สว
ครับ ก็คือไม่ให้อำนาจสวมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายพรรคร่วมรัฐบาลเองที่มายื่นเข้าชื่อยื่นด้วยกันเนี่ยข่าวว่าของประชาธิปัตย์นี่16คนนะ16คนแล้วก็ล่าสุดมีบอกว่าถอนไปแล้ว5คนนะฮะแต่ว่าตัว5คนนี่มันก็มีรายชื่อออกมาด้วยนะว่ามีใครบ้างของคุณวิษณุ
ครับ ครับ
ส่วนของพรรคชาติไทยเนี่ยถอนไปแล้ว1คนในส่วนพรรคชาติไทยนี้ถอนจริงๆนะครับเพราะว่าทาง คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนเลยว่า ถอนแล้วก็คือคุณจุลพันธ์โนนศรีชัยเป็นสสบัญชีรายชื่อนะฮะ ส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่เข้าชื่อ16เขาบอกว่าถอนไป5คนเนี่ยก็มีรายชื่อคุณสาครเกี่ยวข้องคนที่กระบี่นะฮะคุณรังสีมารอดรัศมีสมุทรสงครามคุณกันตะวันตันเสถียรพังงาคุณธีรพัฒน์พริ้งสุรกะสุราษฎร์แล้วก็คุณสุนันชาโลสถาพรพิพิธจากตรังอะไรอย่างนี้ฮะแต่ทั้ง5คนนี้ก็ทางโฆษกพรรคเองก็ยังไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นไปตามรายชื่อนี้หรือเปล่าเพียงแต่ว่ารายชื่อเหล่านี้มันออกมาจากสื่อไงฮะแล้วก็มีข่าวด้วยว่าทางผู้ใหญ่ของพรรคไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคเอ่ยคุณบัญญัติเอ่ยหรือคุณชวนเอ่ยไปกดดันให้เขาถอน
ครับ
แต่ก็มีการออกมาชี้แจงวันนี้กันเกือบทั้งวันเลยว่าไม่มีผู้ใหญ่ของพรรคไปกดดันอะไรเลยทั้งสิ้นไม่มีนะฮะ
เนี่ยครับคือพอประเด็นเงื่อนไขที่นักศึกษาเนี่ยนะยื่นเงื่อนไขไปแล้ว3ประเด็นปรากฏว่า เกมในสภาเนี่ย
ครับ
ก็ทำตอนแรกก็ทำท่าจะพรรคนั้นยื่นพรรคนี้ยื่นแต่ท้ายสุดกลายเป็นการมาเล่นเกมทางการเมืองกันไปหมดนะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
เป็นการชิงดีชิงเด่นกันชิงคะแนนทางการเมือง กลายเป็นว่าล่าสุดเนี่ย กรณีพรรคก้าวไกลก็มี13พรรคการเมืองเข้าชื่อโดยมีพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเข้าไปอยู่ด้วย
ครับ
และปรากฏว่า ใช้ได้ชื่อทั้งหมด99เพราะตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้อง1 ใน 3ครับต้อง98เสียง ฉะนั้นเนี่ยการยื่นแก้รัฐธรรมนูญ โดยสสก็เมื่อ99ได้99เพื่อที่จะตัดสวิตช์สวเพราะว่าสวเองเนี่ยแน่นอนว่าห้าม ที่จะเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีนะจะต้องตัดออกไปก่อนเพราะว่านี่คือเป็นเกมเขามองว่านี่คือ รัฐธรรมนูญที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ สืบทอดอำนาจได้ฉะนั้นต้องตัดตรงนี้ไปก่อน
ครับ
ปรากฏว่า ยื่นได้แค่วันเดียวนะฮะ
อืม
ก็ถอนรายชื่อทำให้ญัตตินี้ต้องล้มลงออกไปเพราะว่า
ก็ตรงนี้ถือว่าล้มหรือยังฮะรายชื่อถ้าตัว
ก็ต้องล้มอยู่แล้วครับรายชื่อไม่ครบนะ90 คนเดียวก็เกือบ
ต้องเก้า ถ้าไม่ถึง 99 ใช่ไหม
2 คนล้มนะ 98ไม่ล้ม
อ่า
ครับต้อง98ขึ้นไป
ก็คือ1 ใน 5
แต่ว่า ก็ตอนนี้ก็คือ จบลงไปแล้วแหละดูท่าทางตามนี้เพราะว่า
ครับ เพราะว่าถ้าฟัง
ถ้าประชาธิปัตย์ก็ถอนก็เรียบร้อยหมด
อืม หมดเลยถ้าฟังสสพรรคก้าวไกลออกมาพูดก็
เนี่ยครับ มันก็ยิ่งทำให้เป็นประเด็นให้เห็นว่าสภาเนี่ย
วันนี้ก็ ครับ
ไม่มีความน่าเชื่อถือ แล้วยิ่งทำให้เห็นว่าฝ่ายรัฐบาลก็ดีอะไรต่างๆก็ดีก็พยายามจะหวงอำนาจตรงนี้ไว้เพื่อไปล็อกให้พลเอกประวิตรโทษนะพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ต่อ
ครับ อืม
ยังไม่อยากให้รู้สึกว่าเสถียรภาพของรัฐบาลอาจจะมีปัญหา
ครับ
ก็ยิ่งทำให้ความเสื่อมของสภาก็ดีอะไรก็ดีก็จะยิ่งเป็นเชื้อไฟ เป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้
ม็อบ
เห็นว่าสภาเนี่ย ไม่สามารถพึ่งพิงได้เพราะมีเล่นเกมการเมืองโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า
ครับ
ก็ทำให้ม็อบมีเหตุผลความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวในการที่จะ
ยกระดับ
เรียกร้องให้มีการ
ยกระดับแล้วก็มีการชุมนุมอืม
ยกระดับ
ครับ
ยกสภาไปอะไรไปอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ จะต้องจะตามติดเหมือนกันเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นหัวใจหลัก ในการที่จะเรียกร้องของ ม็อบนักศึกษาก็ดีกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็ดีอะไรต่างๆและโดยเฉพาะประเด็น
ครับ
ที่มีการเรียกร้องไม่ถูกว่าเรื่องของการ ปิดสวิตช์สวเพราะสวมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสสพรรคก้าวไกลที่เสนอเข้าไปทั้งหมด99คนก็น่าจะล้มแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็เตรียมการอยู่แล้วนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะยื่นเข้าไปใหม่ก็คือ
สี่ยติใช่ไหมฮะ
จะสี่ญัตติเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
นะก็เพื่อไปรองรับไม่ให้ประเด็นเหล่านี้
อืม มันล้มไป
หายไป
วันนี้เองคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ยื่นไมตรีไปถึงพรรคก้าวไกลเหมือนกันว่าให้มันร่วมลงชื่อกับ ก็คือมาเป็นเจ้าของยติร่วมกันนะฮะ จากเดิมที่แยกกันนะฮะแต่ว่า
ครับ
หลังถ้าไม่ครบอันนี้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้ในส่วนพรรคเพื่อไทยเขาคงจะยื่นเองก็มีประเด็นนี้เข้าไปด้วยก็ยังสามารถมีประเด็นที่นักศึกษาต้องการคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วมันก็จะทำให้นักศึกษาอ้างได้ไหมในเมื่อสภาเขาก็ยังดำเนิน
ครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วมันก็มีความหวังอยู่แล้วครับเพราะว่ารัฐบาลก็พึกไว้แน่นแต่นั้นเนี่ยเสียงมันต้องใช้
เรื่องนี้กันต่อ ครับ
เยอะอยู่แล้วรวมทั้งสวด้วยในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ฉะนั้นก็ไม่ง่ายเลยครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า
อืม
เวลาเนี้ยก็ดูเหมือนว่า รัฐบาลเองก็ เสียงพรรคร่วมรัฐบาลเองต่างๆเนี่ย ก็ถือว่ายังห่วงยังไม่กล้ายังจะต้องการรักษาอำนาจตรงนี้ไว้เพราะแน่นอนว่าพอปิดสวิตช์สวปุ๊บขึ้นมาเนี่ยพรรคที่จะเสียประโยชน์ ทันทีทันใดก็คือ พรรคของ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะที่เป็นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
พลเอกประยุทธ์ก็แน่นอน อาจจะต้องมีแรงต่อรองทางการเมืองสูงขึ้นเพราะเสียงรัฐบาลคงไม่สูงมากพอ
ครับเพราะ
คือตอนนี้เวลาจะมีการเรียกร้องให้ยุบสภาก็ดีหรือไม่ร้องให้ลาออกก็ดีมันจะห่วงกันเพราะว่าถ้าสวเสียงยัง สามารถเลือกนายกได้เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนเดิม ก็คือว่ามันเหมือนล็อกไว้ให้กับพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวอะไรต่างๆก็เลย
ครับดังนั้นก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลมก่อน
ใช่ก็คือประเด็นปิดสวิตช์สว
ครับ
นะครับ
แต่ดูแล
ซึ่งประเด็นนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าสถานการณ์ตรงนี้จะเป็นยังไงเพราะเท่าที่ดูแล้ว โอกาส มันก็ยังยากอยู่เพราะว่าถ้ารัฐบาลพยายามล้มญัตติตรงนี้ออกไปแต่ว่าเพื่อไทยก็ยื่นเข้ามา
ครับ
ก็ยังเป็นประเด็นที่จะต้องไปดูกันว่าความจริงใจอยู่ตรงไหนแต่ว่าทั้งหมดเนี้ย ก็แน่นอนว่าแรงขับเคลื่อนนอกสภาจะเป็นตัวกำหนดหลักละจากนี้ไปเพราะว่าดูท่าทางแล้ว การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าไม่มีเสียงข้างนอก หรือเสียง ม็อบกลุ่มต่างๆกดดันก็ยากที่จะมีการแก้ไขนะครับ
หมายถึงว่านักการเมืองไม่ฟังว่างั้นเถอะใช่ไหมสภาไม่ฟังเสียงส่วนใหญ่ไม่ฟัง
ฉะนั้น ก็รัฐบาลไม่เอาอะถ้ารัฐบาลไม่กลัวกระแสข้างนอกมันก็ไม่แก้ไขอะฉะนั้นผมว่าแรงตรงนี้เองก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้การชุมนุมเอง
ครับ
ค่อนข้างจะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่และก็ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้พอสมควร
ครับ
นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับแล้วก็ต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ด้วยที่พรรคเพื่อไทยจะยื่นใน4 ญัตติด้วยกันวันนี้ขอขอบคุณ คุณวิษณุมากนะครับที่มาพูดคุยมาให้รายละเอียดในรายการเรานะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับคุณวิษณุสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็คือคุณวิษณุนุ่นทองนะครับเป็นบรรณาธิการข่าวการเมืองของ PostToday นะครับก็จะมา นั่งวิเคราะห์ ในเรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเหตุบ้านการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือว่า หลังจากนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่19เนี่ยก็ต้องจับตาดู อย่างไม่กระพริบเลยนะครับเพราะว่าการประกาศของ นักศึกษาในครั้งนี้ก็เหมือนกับ เป็น ส่วนหนึ่งที่ มีรายละเอียด มากพอสมควรที่จะทำให้ รัฐบาลเองก็หวั่นไหวนะครับผู้ที่สนับสนุนกลุ่มนักศึกษาก็ เตรียมที่จะขับเคลื่อนไปตามไทม์ไลน์ต่างๆที่ประกาศเอาไว้นะฮะ อย่างไรเสียถ้ามีอะไร เคลื่อนไหวหรือคืบหน้ากว่านี้เราก็จะมารายงานให้กับแฟนเพจของเราได้รับทราบทุกๆวันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วรายการ Big Talk Big Story โดยทีมข่าว PostToday ต้องลาแฟนเพจไปก่อนนะครับก่อนอื่นขอบคุณนะครับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทยนะครับที่สนับสนุนรายการนี้นะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลานะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story.